สวัสดีค่ะ ไผ่ใบลายใบด่างนะคะ ที่ถือว่าประโยชน์หลากหลายอีกหนึ่งตัวเลยค่ะ ใบลายด่างขึ้นชัดเจนเลยนะคะ ตัวนี้นอกจากปลูกประดับสวยงามได้แล้ว ไผ่ตัวนี้ยังสามารถปลูกเพื่อทำร่มเงาได้ด้วย ตัวนี้ทางสวนจะตัดนะคะในเรื่องของความสูงจะจำกัดความสูงให้เขาสังเกตเห็นว่าเราตัดออก แต่ว่าก็ยังมี หน่อใหม่นะคะ ที่แทงขึ้นไปยังไม่ได้ตัด ตัวนี้จำกัดในเรื่องของความสูง เวลาที่เราตัดยอดเขาเขาก็จะแตกใบออกทางด้านล่างนะคะ จะเป็นทรงพุ่มเลย เพราะว่า ทางสวนตัดแต่งในเรื่องของลำต้นนะคะ เราก็จะตัดใบของลำต้นของเขาออก วันนี้ถ่าย แบบที่มีแดดนะคะ ให้เห็นว่าเขาเป็นร่มเงาให้เราได้เลย แล้วก็ด้านหลังนะคะ ตัวนั้นจะเป็นไผ่ บ๊ะจ่างนะคะ ตัวนี้เป็นไผ่บ๊ะจ่างด่างทอง เป็นไผ่ใบด่างค่ะ ไผ่ใบลายใบด่างนะคะ ที่ถือว่าขึ้นชื่อในเรื่องของใบใหญ่นะคะ ตัวนี้ ประดับสวยงามได้นะคะ ต้นลายใบด่าง ปลูกประดับสวยงามได้ แล้วก็ยังสามารถปลูกเพื่อเป็นร่มเงาได้ สังเกตว่าร่ม เยอะมากนะคะ ถือว่าเรา ปลูกแล้วใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย ใช้งานจากใบค่ะ ห่อบ๊ะจ่างได้นะคะ ประดับสวยงามได้ เป็นร่มเงาได้ ถือว่าปลูกง่ายแล้วก็โตเร็วนะคะ ช่วงนี้ทางสวนก็รดน้ำใส่ปุ๋ยก็ยังคงเห็นว่าเขามีหน่อแทงขึ้นมาอยู่ ถึงแม้จะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วก็ตามนะคะ อันนี้ก็จะเลี้ยงเขาไปเรื่อยๆ แต่สังเกตว่าตัวไผ่ บ๊ะจ่างนะคะ เขาก็จะยืดตัวขึ้นไป อันนี้ก็จะ ปลูกติดกับสายไฟ แต่ว่าก็จะ จัดแต่งนะคะ เพื่อให้เขาสูงยืดขึ้นไปในส่วนที่ต้น ที่เขาเบียดเบียดสายไฟเราก็จะตัดแต่งออก อันนี้ก็ต้องรอให้ได้มี ต้นใหม่ยอดใหม่ปีหน้าก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะทยอย ตัดแต่งไปเรื่อยๆ ถือว่าปลูกประดับแล้วก็ทำร่มเงาได้ดีเลยนะคะสำหรับไผ่บ๊ะจ่าง ใบใหญ่ๆเลยค่ะ เป็นทรงพุ่มสวยเลย ร่มเงาดีค่ะ ถ้าแสงลงไม่ถึงพื้นนะคะในเรื่องของหญ้าอะไรก็จะมีน้อยมาก ไผ่ด่างมาเลเซียและไผ่บ๊ะจ่างด่างทอง ลำลายนะคะลำลายสวยสำหรับไผ่ด่างมาเลเซีย ท่านใดสนใจหรือว่ามีข้อมูลสอบถามเกี่ยวกับต้นพันธุ์นะคะ ทักมา หาเราได้นี่ใบสวยเลยค่ะ ทักมาได้เลยนะคะที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์เพิ่มเติมที่เบอร์โทรศัพท์ 0910515839 ค่ะ